<laughs> สวัสดีจ้า <laughs> อีเปิ้น ลูกสาวตำบักหุ่งให้กินเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาด้วย เบิ่ง ปลาแดกตอนงามๆเลยล่ะ ตอนงามคือผู้ตำบ่ ลูกสาวสองคน มาบ้าพี่น้องมากินนำกัน ใส่บักพริกจักหน่อยล่ะ หืม
สิบ
ป้าตัว
บักพริกบ่เผ็ด
อืม บักพริกสิบหน่วยพะนะ เบิ่งพี่น้องปลาแดก สีกปลาแดกเลยบาทเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้ว
เบิ่งบ่
อืม บ่อยากอายเด้อพี่น้องเอ้ย สีกเลย กินยั่วๆเลยล่ะนี่ตำบักหุ่ง สิบหน่วย อืมลาวผักบุ้งใส่เลยผักบุ้งก็กรอบดีอยู่ ผักบุ้งเฮียนย่าง มีแต่อย่างง่ายๆ อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แดดก็ร้อนคักร้อนแน่ เฮ็ดเวียกก็บ่ได้เท่าที่ควรดอกพี่น้องมันร้อน
แม่งัวขึ้นอีกแล้ว งัวขึ้นอีกแล้ว
อือขึ้นย่างมือเลย คือว่าไงมันอยากเซิ่งติดยาก ผักบุ้งมัน อยู่ถาดนั่นนี่ลูก ที่อีหลามเฮ็ดอันหมูกระทะเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ผักบุ้งยังบักหลายเลยคือบ่มากินกับตำบักหุ่ง
ปาดแล้วเดะล่ะ
นั่นแหล้วกินกับตำบักหุ่งได้ กรอบดีอยู่ผักบุ้งเฮียนยาย ทั้งกินทั้งไห้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวแลง ตกเอาข้าวก่อน ทั้งกินทั้งไห้ ใส่บักพริกสิบหน่วย <laughs> สิบหน่วยอีหลีติล่ะ อาหารแซ่บก็คือตำบักหุ่ง ปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ กินยามใดก็บ่เปิดจักเทื่อดอก เส้นตำบักหุ่งก็เฮ็ดดีดีบังเนาะนี่แหมเฮ็ดเส้นน้อยดีให้ แม่ฝานยามใดแม่สิฝานโคโลเคเลเด้บ่บ่เส้นน้อยปานนี้คันแม่เฮ็ด
เส้นใหญ่จั่งแซ่บ
อืม
เส้นน้อย
แม่มักเส้นแบบนี้ไหมแซ่บ
เส้นน้อยคือยายฝานแต่นั้น ผู้เฒ่าฝานมันฝานแซ่บ
อืม เบิ่งปลาแดกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเป็นโตเลย เครื่องเผ็ด แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ฉีกให้พี่น้องอีกกัน อืมมันโดนกินแค่นึงเนาะ สิได้ลาพี่น้องและเด้อบาดนี้ สิได้ไปเกียร์ห้ำให้งัวละบาดนี้ กินทำแม่ <laughs> ตำมะฮุ่งให้แม่กินกัน ผู้ตำก็กินแน่ล่ะ <laughs> อันนี้ <laughs> หัวขวนแม่ เพิ่นหัวขวนแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณทุกคนเด้อที่เข้ามากดติดตามให้ และอยู่เคียงข้างเสมอเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ลูกสาวตำบักหุ่งให้กินนี่พี่น้อง <laughs> พี่กา